ระบบนามขันธ์ แยกเป็นระบบย่อยๆได้อีกสี่ระบบ คือ ระบบเวทนาขันธ์ ระบบสัญญาขันธ์ ระบบสังขารขันธ์ ระบบวิญญาณขันธ์ นามขันธ์ โลกโลกหรือสัมมาทิฏฐิสาสวะศึกษารูปขันธ์และนามขันธ์ในสภาวะ นับว่ามีอยู่ จึงต่างกับสัมมาทิฏฐิอนาสวะซึ่งจะต้องศึกษานามขันธ์ในสภาวะไม่นับว่ามีอยู่ ตรงจุดนี้คือหัวใจสำคัญของการจะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น จะเป็นอริยบุคคลหรือไม่ใช่อริยบุคคลอยู่ที่ มีความเข้าใจสภาวะของขันธ์แบบไหน ถ้ายังถือว่าขันธ์มีตัวตนอยู่จริงหรือขันธ์นับว่ามีอยู่จริง รู้สึกด้วยอายตนะใดๆก็ตามว่า สิ่งนั้นคือขันธ์ สิ่งนี้คือขันธ์ มีขันธ์เป็นของเรา มีขันธ์ในเรา มีเราในขันธ์ การศึกษาแบบนี้คือการศึกษาขันธ์แบบสาสวะไม่ใช่ทางหลุดพ้น แต่ถ้านักปฏิบัติท่านใดมีเจตนาที่จะพยายามทำลายความรู้สึกชนิดนั้นเสีย และมีความพยายามที่จะฝึกฝนตนเองทุกวิถีทาง เพื่อที่จะทำลายความรู้สึกว่าขันธ์มีตัวตนอยู่จริงๆออกเสีย การปฏิบัติแบบนี้จึงจะเดินทางไปสู่ความหลุดพ้นได้ นามขันธ์ก็เช่นกัน ถ้าต้องการจะศึกษานามขันธ์แบบอนาสวะ จะต้องมีปณิธานแน่วแน่ที่จะทำลายความรู้สึกว่ามีนามขันธ์ให้ได้ให้เป็น ในทางหลักศาสนาเรียกว่าการฝึกแบบ อย่านับว่ามี อะไรอะไรก็ต้องฝึก อย่านับว่ามี นี่แหละคือการฝึกดับขันธ์ที่แท้จริง เจริญธรรม สมสุโขภิกขุ